สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ FlavorLibrary ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอีกหนึ่งเมนูอาหารเช้าที่สามารถทำได้ง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับ นั่นก็คือเมนู Potato and Broccoli Cake นะครับ ซึ่งเมนูนี้นอกจากจะทานเป็นอาหารเช้าแล้ว สามารถนำไปทานคู่กับเมนูสเต็กหรือ main course อื่นๆ ได้อีกมากมายเลยนะครับ และพิเศษในวันนี้นะครับ เราจะใช้ FlavorLibrary กลิ่น Classic Butter ลงไปในตัวเมนูของเรานะครับ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมเนยเป็นธรรมชาติอย่างไม่ซ้ำใครนั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่น Classic Butter นี้นะครับจะให้กลิ่นหอมเนยเป็นธรรมชาติ หรือ Classic Butter Flavor ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์หรือ with creamy note ซึ่งจะทำให้ทุกเมนูอาหาร ขนมและเบเกอรี่ของเรามีกลิ่นหอมเนยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับส่วนผสมในวันนี้นะครับจะมีมันฝรั่งบรอกโคลีเกลือ แป้งสาลีอเนกประสงค์ และ FlavorLibrary กลิ่น Classic Butter ครับ อันดับแรกนะครับ เรามาลวกบรอกโคลีกันก่อนเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะครับ ใส่บรอกโคลีลงไป นี่เราจะต้มบรอกโคลีไปจนกว่าจะสุกเลยนะครับ หลังจากที่ต้มบรอกโคลีจนสุกนิ่มแล้วนะครับ ให้นำไปแช่ในน้ำเย็น และนำไปสะเด็ดน้ำได้เลย ต่อมาเราจะต้มมันฝรั่งกันนะครับนำมันฝรั่งมาใช้มีดกรีดเล็กน้อย และนำลงไปต้มได้เลยครับ ต่อมานะครับเราจะนำบรอกโคลีออกมา แล้วก็มาซับน้ำออกเล็กน้อยครับ และเราจะนำบรอกโคลีที่เตรียมไว้นะครับ มาสับเอาเฉพาะส่วนดอกนะครับ และในตอนนี้มันฝรั่งของเราก็สุกแล้วนะครับ ให้ยกออกจากเตาและนำไปช็อกด้วยน้ำเย็น ลอกเปลือกออกได้เลยครับ และเราจะบดมันให้ละเอียดเลยนะครับ และหลังจากที่บดมันฝรั่งจนละเอียดแล้วนะครับ ใส่บรอกโคลีลงไป ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ปรุงรสด้วยเกลือ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ FlavorLibrary กลิ่น Classic Butter ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน และนำใส่ถุงบีบที่เตรียมไว้ครับ นำไปบีบลงถาดอบที่เตรียมไว้ได้เลย นำไปอบไฟ 180 องศา นาน 20 นาทีครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ตั้งกระทะด้วยไฟกลาง ใส่เนยลงไป และนำมันฝรั่งที่อบเสร็จแล้วมาเสียบนกระทะ เพื่อให้ได้สีสันสวยงาม น่ารับประทานนั่นเองนะครับ พอได้ลักษณะสีแบบนี้แล้วนะครับ ให้นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยครับ และนี่เมนูในวันนี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ Texture เนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับและมีรสชาติกลมกล่อมแต่ที่สำคัญนะครับมีกลิ่นหอมของ classic butter อย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับและสามารถเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับนวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้วางใจ FlavorLibrary ดีจริงๆพี่การันตีครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง FlavorLibrary นะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ